สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีของในวันนี้นะครับผม นี่นะครับแม่แป้นเราแล้วก็อ๊อดครับอยู่ข้างบนนะครับ วันนี้เราก็ได้รับเรื่องดีนะครับ วันนี้นะครับผม เราได้รับเรื่องดีนะครับ คือมี FC นะครับ เมื่อวานก็มาที่ปางเราเลยแหละครับ แล้วก็มามอบขนมนะครับ คือรางวัลให้อ๊อดกับแป้นเราครับ ได้กินนะครับ ผมนี่นะครับ นี่นะครับก็เยอะนะครับผม นะครับ นี่เยอะมากนะครับในนี้นะฮะก็จะมีทั้งกล้วยทั้งอ้อยนะครับ เป็นผลไม้นะครับ นี่นะครับผมเราก็จะมามีกล้วยนะครับ มีนี่นะครับโอ้มีแก้วมังกรด้วยนะครับ นี่นะครับ แก้วมังกรนะครับ ผมนะเราก็วางที่นี้ตรงสะอาดแล้วกันนะครับ ผมมีมะม่วงด้วยนะครับ ผมนี่นะฮะ นะครับผมนี่แตงโมนะครับ ลูกใหญ่เลยนะครับ มี3ลูกนะแต่กินไปแล้ว1ลูกหนึ่งโอเคนะครับ ผมวันนี้เราก็จะมาแบ่งให้อ๊อดกับแป้นนะครับเขาได้กินของฝากจาก FC นะครับ เมื่อวานก็มาจากที่ปางเราเลยนะครับ มาให้ที่ปางที่มือกับผมเลยนะครับ ผมไงก็ต้องขอบคุณมากนะครับ แต่วันนี้เราก็แยกกันกินนะครับอ๊อดกินด้านบนนะแป้นเราอยู่ด้านล่างนะครับ ผมก็เดี๋ยวเราจะให้กินด้วยกันหรือว่าจะให้แยกกันกินดีครับ ตอนนี้นะเอาแยกกันกินดีกว่านะครับ เพราะว่าออสเราก็เพิ่งจะอาการดีอยู่นะครับ เดี๋ยวจะข้างคล้ายแม่แป้นเรานะครับ เดี๋ยวจะแย่งกันกินนะครับ โอเค เราจะให้แม่แป้นเราก่อน แล้วก็ครึ่งหนึ่งก็จะให้ออสนะครับ ขึ้นไปให้ออสเลยนะครับ โอเค ต้องขอบคุณครับผู้ FC ด้วยนะครับ ผมครับ ขอบคุณมากนะครับโอเคนะครับ เราจะมาให้แม่แป้นเราก่อนแล้วกันนะฮะแตงโมมี2ลูกนะครับ ก็แบ่งกันคนละลูกนะครับผม โอเคนะกล้วยนะครับ ผมนี่มีแป้นเรากินแล้วจะซอยด้วยนะครับ โอเคนะนี่แก้วมังกรนะครับ ผมโอเคมาเลยนะครับแป้นขอบคุณ FC ด้วยลูกขอบคุณค่ะ FC ด้วยลูกขอบคุณ FC ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอให้ท่านมีความสุขด้วยนะครับ ผมที่มีน้ำใจนะครับ มอบรางวัลให้แม่แป้นเรานะครับ ต้องบอกว่าคุณศึกเราอ่ะไม่ต้องห่วงคุณศึกนะครับ ตอนนี้คุณศึกเราก็อยู่ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ กินอิ่มทุกวันนะครับ ผมแต่แม่แป้นและกับอ๊อดเราไม่ค่อยจะได้กินอิ่มนะครับ ไม่ได้อยู่รับนักท่องเที่ยวกับเขานะครับ ผมนะแม่แป้นเนาะแป้นหิวไหมลูกหิวยังหิวไหมคะแป้นหิวเหรอคะ โอเคนะ อันนี้จะเป็น เดี๋ยวเราจะปอกให้นะครับ กินแบบ ค่อยๆกินนะ โอเคนะครับ ผมจะไป อันนี้จะเป็นนะฮะ แก้วมังกร แป๊บนึงลูก โอ้ลูกสวยนะเนี่ย นี่นะครับผมอ่ะบนไหนลูก อ้าวอร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม โอ้โห โอเค อ่ะ ไปเลยหมดแล้วนะครับ โอเคครับกล้วยหน่อย ต่อไปก็จะเป็นกล้วยนะครับผม ขอบคุณเขาด้วยลูกขอบคุณดีๆลูก ขอบคุณครับขอบคุณดีๆลูกขอบคุณครับยัง เอานะครับผมโอเค ให้หมดเลยนะครับผม แก้วมังกรอีกนะครับผมนี่นะ อันนี้เล็กนะครับต้องให้หมดเลยเนาะกินไหมกินหรือเปล่าเนี่ย กินไหมลูก บน สูงโอ้โหอร่อยไหมอร่อยไหมคะ อร่อยไหม อร่อยค่ะ อร่อยมากเลยเหรอลูกฮะ อ๋อไม่ค่อยได้กินเนาะ ฮะน้องแป้งไม่ค่อยได้กินอ๋อน้องแป้งดีใจไหมลูกดีใจไหม ดีใจเหรอ ดีใจมากไหมลูก อ๋อมากแค่ไหนเสียงดังหน่อยเร็วดีใจไหมครับ ดีใจมากเลยค่ะดังๆหน่อย โอ้ดีใจมากเลยนะครับโอเคนะต่อไปก็เป็นแตงโมนะครับผมดูอ๊อดเราจ้องเราอยู่นะ <laughs> ไม่รู้จะงอนหรือเปล่านะครับโอเคนะแบ่งกันเท่ากันอ๊อดรอแป๊บหนึ่งนะลูกนะ แป้นก่อน คือเราต้องแยกกินนะครับเพราะว่าอ๊อดเราเพิ่งหายดีนะครับ ก็เดี๋ยวจะหลงเสน่ห์แล้วจะ แย่งกันกินนะครับเพราะว่าอ๊อดเราก็อาจจะ หิวมากๆเลยนะครับเราก็จะได้กินนะครับของหวาน โอเคนะครับ นี่นะ โอเค โอ้โหนะฮะลูกสวยมากเลยนะฮะ มาลูกมา โอ้โหมาบนนะบน อร่อยไหมคะชอบไหม อร่อยไหมลูก อร่อยไหม อร่อยเหรอคะ อ้าวแตงโมนะ อร่อยไหม อร่อยมากเลยเหรอ โอ้โหกินด้วยนะคุยไปด้วยนะครับผมนะเราคุยได้เพราะงวงเสียงก็จะออกที่งวงนะครับแล้วก็มีความฉลาดสูงมาก โอเคนะ อร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะ ขอบคุณ FC อีกทีนึงขอบคุณค่าก่อนเร็วขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับอ่ะบน โอเคนะครับก็ ของแป้งเราน่าจะหมดแล้วเหลือแลคตาซอยนะครับคือออสเราไม่กินแลคตาซอยแล้วนะครับเราจะให้แป้งเรากินดีกว่านะครับโอเค เอาแลคตาซอยให้เขาหน่อยนะครับผม ให้สองกล่องไปก่อน โอ้โหลืมเอามะม่วงให้เขานะฮะมะม่วง มี FC ให้มะม่วงด้วยนะครับผม โอเคมะม่วงนะลูก มะม่วงหวานนะแป้นกินไหมลูกกินไหม แป้นกินหรือเปล่า กินเหรอ ขอบคุณ FC อีกทีหนึ่งขอบคุณค่ะขอบคุณมากครับ เอาลูกนะกินดีๆนะ โอเคหมดแล้วนะครับ เราก็ เหลือแต่ซอยนะแป้น กินแล้วซอยไหมลูกกินไหม นะกินไหม อ๋อกินเหรออ่ะบนหน่อยลูก บนค่ะบน บนสูงอ่ะ บนสูงบนสูง บนอีกทีสูงลูก จะได้ป้อนให้หมดเลยอ่ะ บนเลย โอ้โหเป็นไงบ้างอร่อยไหม อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ โอเคนะ โอเคนะครับเราก็จะให้แป้งเราหมดแล้วนะครับต่อไปเราก็จะไปเอาไปให้ออสนะครับผมที่เหลือนะครับผมนะขอบคุณ FC นะลูกขอบคุณค่ากันเร็วขอบคุณครับ ขอให้ท่านมีความสุขนะครับผมนะขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณ FC นะลูก บอกบน โอเคนะครับเราไปให้ออสดีกว่าครับไปเลยนะครับผม โอเคครับสวัสดีนะครับผมตอนนี้เราก็ได้ รางวัลที่เราจะให้ออสนะฮะในวันนี้นะครับผมก็เรามาอยู่กับออสแล้วนะ นี่ฮะออสตอนนี้กินหญ้าอยู่นะครับผม โอ้โหฉี่เยอะมากนะครับตัวใหญ่ นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะป้อนให้ออสนะครับผม เอาอยู่ดิออสอยู่ดิหาแป๊บนึงนะลูก แป๊บนึงก่อนนะ เอาเลย โอเคนะครับผมเอา วางลงวางยาลง โอเคนะครับสวัสดี FC นะขอบคุณ FC นะครับสวัสดีครับมาเร็ว ขอบคุณ FC ยังครับลูก สวัสดีครับก่อนเร็ว ขอบคุณนะครับขอบคุณนะเดี๋ยวเราจะให้ออสนะครับผม ออสเราไม่ต้องปอกก็ได้นะให้ทีลูกเลยออสอย่าเบน บนอาปากบน โอ้โหนะ คือเขากินได้เยอะมากนะครับตัวใหญ่นะครับ อันนี้มะม่วงนะครับผมมะม่วงนะ ก็ใกล้เยอะก็ได้ลูกออสบน เอาซูมเอาลูก อ้าปาก บนสูง นี่นะครับผมก็ต้องขอบคุณมากนะครับนี่นะเราก็มาป้อนให้ออสด้วยนะเมื่อกี้เราป้อนให้แป้นละ ป้อนให้สุดหล่อแล้วหน่อยนะครับ บน มะม่วงนะครับผมบนลูกบน อ้าปากแล้ว บน บนหน่อยค่ะ สุดหล่อ สุดหล่อ บนหน่อยลูก เอาดิ บน โอ้โห ตก ตก จับดิ มีมะแตงกวาด้วยนะครับผม โอเคนะครับ จะเป็นกล้วยอันสุดท้ายแล้วนะครับผม ที่เรามีนะครับ ก็จะหมดแล้วนะครับ บน บน เอาบน บนลูก บนนะ เอา ขอบคุณแม่แม่ FC นะลูก ขอบคุณครับก่อนลูก ขาดิ ครับยัง ขา ทำขาดีๆ ลูก ขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับลูก ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับผม มา บน โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ยังไง FC ที่มอบให้กล้วยอ้อยก็ขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบายครับผม บน บน บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย FC บน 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 ลง บน อ้าว นะครับผม โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม